ว้าวโซนแม่
นี่
หน่วยใหญ่ๆเนาะ
โอ้ยโอ้ยดีใจนะลูกดีใจจ้ะแม่
เปือฟังนะหอยนะ
ยอจนเมื่อยแม่กัน
นี่หน่วยนะ
ว้าใหญ่ขนาด
บุซุน
ให้แม่จับกล้องให้แป๊บหนึ่งแม่ก็อยากลงแล้วเดี๋ยวเพิ่นเตรียมสูตรมาละเราน้อย
โอ้ไปลอยน้ำลายปีน่ะ เอาแม่ละ
ว้าวพี่น้อง
โอ้ยจะคนตัวของว่าแถวว่าเว้ย
หน่วยใหญ่ขนาด
เรื่องเธอเชื่อเว้ย
เอาโฮมกันให้มันได้ถ้วยหนึ่งพอได้ออก
สวัสดีทุกคนสบายดีพี่ซีทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าช่องเฮงหล้าน้อยสาวลาวนกสบายดีเด้สบายดีกล้องแน่ว่าจะยิ้มหวานใส่ ยิ้มหวานนี่อันนี้ก็คือยิ้มหวานอามี่ผู้สาวแลนหนี เมื่อนี้หล้าน้อยมานาแต่ว่าบ่ได้เกี่ยวข้าวพี เอฟ ซี เพราะว่ามาเอาหลานนี่ <laughs> เอาหลานเบิดมือเลยบ่ได้รับบ่ได้นอนบ่ได้พักผ่อนเอาคนขี้ดื้อ เพิ่น ตอนเช้าเนาะเฮาเอาเนาะ บ่นอน เอาจังไดก็บ่นอนเพิ่นมาหลับตอนพวกเฮากินข้าวตอนคนขึ้นมาหลายๆหั้นนะ หลับตอนนั้น บัดตอนสิลง อามี่ตื่นอามี่ตื่น แล้วก็ได้เอาเพิ่นคือเก่าคิดว่าสิได้รับ คนอันน่ะบ่อยากให้อ่านบ่อยากให้อาพักผ่อนเนาะนี่นะ นี่แหละเฮาเอาอามี่มานาให้เอื้อยไพ่แล้วก็แม่เมื่อวานนี้แม่เป็นคนเอาอามี่เปลี่ยนเว็บซีเอาอันอามี่ช่วยแม่มื้อนี้เอาเปลี่ยนให้แม่เพิ่นลงเกี่ยวข้าวมื้อนี้หั่น ฝนบ่ตกเด้อเป็นวันอาทิตย์ ดีขนาดเลยนี่แดดออกแม่ทายแดดดู
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
อีแม่ทายแดดก่อน โชคดี พี เอฟ ซี ตอนนี้หันเป็นเวลาสี่โมงห้าโมงยังแล้วแหละ
อืมดีใจดี
ดีใจ
ดีใจน้ำเข้า
ดีใจน้ำแดด <laughs> ดีใจน้ำเข่าหั่นแหละเพราะว่ามันก็สิเริ่มแห้งแน่หั่นแหละ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เมื่อวานเนี่ยฝนตกแท้ตกว่า พี เอฟ ซี ตก ลินแท้ลินว่า
บายเด้ บายกล้องแน่
จังได มื้อนี้หั่นละน้อยสิมางมหอยก่อนเมื่อ
จุบลา
พี เอฟ ซี ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มเกี่ยวแล้วแล้วแหละ เฮาบ่ได้เกี่ยวข้าวจากบ้านเลยได้มื้อนี้นะ <laughs> เอาหลานเอาหลานสุดยอดเลย จังได๋สิลงไปงมหอยจูบไป กินแลง พี เอฟ ซี บางทีก็น่าจะพอได้กินดอกมีแต่งมซื่อๆ เพราะว่าสิได้ขังเพิ่น เป็นหยังนี่นะอายกล้อง
ดีใจ
ดีใจคืนกล้องไปสิได้ไปงมหอย พี เอฟ ซี เดี๋ยวละน้อยจะถ่ายให้ พี เอฟ ซี เบิ่งแล้วก็ไปอัปเดตว่ามีนาให้ได้แล้วแน่ละปะ อามีเอ้ย มิ ขอถามความรู้สึกแน่เป็นหยังมื้อนี้นะ
ดีใจบ่
อันนี้ก็คือจะเป็นคอกเพิ่น ให้เพิ่นอยู่ อยู่แต่ยามนอนแหละยามบ่นอนก็อยากดื้ออยากวนออกมาแล้วน่าก็เจ็บเส้นเลย
เอาก็บ่ไหวกันบ่
<laughs> คันบ่มีข้อนี่มันเอาบ่ไหวแท้ย่านตกเถียงเนาะ มีตุ๊กตาลิ้นพร้อม ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวแม่เพิ่นซาดบุญเป้าให้เมื่ออยู่หลวงอยู่บุญท่าหลวงแล้วนี่ เอามาเลย อ้ายมีแต่เครื่องเพิ่น ไปลงงมหอยปะ ลงงมหอยเมื่อกินไป เมื่อนี้เป็นอันเพิ่นเอิ้นว่าหยังเกาะ
โอ้แดดที่แดดว่า ก็บ่ได้ทากันแดด
เป็นเอื้อยเลี้ยงเอาอัน เอื้อยเลี้ยงเอาเด็กมื้อนี้เพิ่นอายกล้องเพิ่นเห็นกล้องแล้วเพิ่นอ้าอยู่ มียิ้มยิ้มยิ้มงามเนี่ยยิ้มงามใส่กล้องเนี่ยนี่นะมี แม่บอกมียิ้มงามอ้า ยิ้มงาม <laughs> ยิ้มงามใส่กล้องนี่เด้อยิ้มงามอามี่ อามี่ได้จากปีแล้วได้ปีกับ
ปีปลาย
ปีปลายเนาะปีสองเดือน ปีสามเดือนแล้วเด้เนาะ ว้าวโซนแม่
นี่
หน่วยใหญ่ๆเนาะ
โอ้ยโอ้ยดีใจนะลูกดีใจจ้ะแม่
เปื้อฟังนะหอยนะ
ยอจนเมื่อยแม่กัน
นี่หน่วยนะ
ว้าใหญ่ขนาด
บุซุน
ให้แม่จับกล้องให้แป๊บหนึ่งแม่ก็อยากลงแล้วเดี๋ยวเพิ่นเตรียมสูตรมาละเราน้อยเราน้อยให้แม่จับกล้องกันยังไงลงแล้วเปียก
ยกเล็กอยู่ข้างเราอยาก
ไปพี่ปี แม่มาพี่ไว้
บ่เคยงม
ลองฟังเบิ่งดู บ่หมุด
เมียหูซูมูอย่างตื่นอยู่ติ
เลาะฟังได้งมจะได้เลาะฟัง
รูปฟัง
อันนี้จะไม่รู้นะ บ๊ายบายเดี๋ยวคะแนนที่ก็ตื่นทุกคนนะ
กว้างไหนมัน
แม่ฟังบ่มี
จะเบอร์เซอร์อยู่กับย
มันต้องอยู่อันนั้น
คิดว่า ย่างใกล้คืออาบผมเสื่อมกับไปลง
ว้าหินขนาด
น้ำบ่ทันได้ขอดเนาะ
น้ำบ่ได้อันขอด
ฮะมันยังล่องไปล่องกันเลย
เอาไผสิเอาลูกวะนี่
เออให้เจ้าลูก
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่ เบิ่งอยู่
พากันลงเปียกเบิดแล้วไผสิอุ้มลูก
อู้หอนเนาะให้ลงน้ำเนี่ย
โอ้บ่หลายเด้บ่ปานใดเด้
บ่มี ว่ะ
มันคือเหยียบเอาละ ลูกให้กำลังใจอยู่พูดก็ได้นะลูกเนาะ
มันจะไปแถวอันก้าวนั่นได้ไหม
อุ้ย แม่ ไม่ได้สนเยอะ
ไปไหมคะไปลงทางนั้น
อะไร เออกูอยู่บน
ไป
ลูก ลูกเอ้ย
อ้ายคนรอเอาน้ำมัน
ไอ้ยิ้มทำไมล่ะ
ตามมา
จะใส่เกลือลงมันใครใส่เกลือก็เจ็บที่เจ็บตีน
ตามไม่
นี่แหละ
ตอนนี้มันได้อยู่หรอ
น้ำมันยังลึกหักยากมันพันได้ขอนนะ
แต่เรื่องอะไรที่เขาจะเอาทางนี้
แต่น้อยชอบหาบอลน้ำตื้น
ทางนี้ขึ้นก่อน
ยืนยืนเฮ้ย
เทียบ เทียบใส่กับไอ้หำ จะสิไปเทียบกันจังได
ก็มีอยู่ที่ตะฟังเดีย
อ่า
มาโอ้โหป้าเต็ดเฮ้ยโอ้ไปลอยน้ำลายปีน่ะเอาไม่ละ
โอ้ข้างเบื้องนี่
ว้าวพี่น้อง
โอ้ยจะคนตัวของว่าแถวว่าเว้ย
หน่วยใหญ่ขนาด
ยังเคยเชื่อเอาเว้ย
เอาโฮมกันให้มันได้ถ้วยหนึ่งพอได้ออ
เนาะ
เชื่อเอาไว้เป็นยังไง
เอากัน
อ้าวโบใครละมาอยู่
แล้วน่าจะเอาไว้ใส่วะอันนี้เนาะว้าหน่วยใหญ่ขนาดเลย
มีอยู่แล้วเบื้องนี้
แม่นอยู่ฟ้านั่นแหละมีน่ะอยู่ทางนั้นจะมีก่อน
พันได้เอามาปล่อย
แต่ว่าเขาย่าเขาเปียกนะ
ไปงุ่มเลย
งมน้ำมัน
ว้ายเขาได้สามหน่วยแล้วกินสิบหน่วยกับอิ่มแล้วนี่
เออมีเนาะเออมีอยู่เลย
หน่วยใหญ่ไปนี่สิบหน่วยกับอิ่มแล้ว
ไม่ได้กินเลยเอาละเนื้อใหญ่ด้วยเหรอมองไผละหันเจ้ารักมาเอาไผมานอนอยู่นี่
หมอนขึ้นรถหมอนขึ้นรถ
มันประตูเอาได้อยู่เที่ยว
โอ้นี่ดิ งมไปบอลเดียวเลยผม
อ้าวขาขึ้นลอย
จะได้บ่เห็นไผเลย
ฮะเฮ้ยอาไม่เอ้ยปะว่าจังได
บ่สนใจเขามาแม่ละ
บ่ได้ดนอันน้ำยังเลิกอยู่เด้
อันนี้ให้แล้ววันนี้ไม่ใช่ดี
งุ่มช่วยกันมันสิคำเผางุ่มเผาเมื่อ
ลงนองมันยืนเฉยนอน
ไป
อายบ่เอ้ยสิลงเอ้ยความอยากอาบตึกมันสบาย
นี่
มีอยู่แล้ว
นี่อยู่เด่นนี่เด้เฮ้ยบะพุ่นเมื่อพวกใหญ่
อ่าโทษหน่อยมันไง
กินหาหน่วยก็อิ่มแล้วพุ่น
<laughs>
นั่นบนเดียว
พี่แม่กระซุ่มกันอย่างแน่คันเฮ็ดเป็นบ่
อ้า
ฮะกระซุ่มกันอย่างให้มันเห็น
มันอยู่ในต้มเลยเฮ้ยขวดท้ายนี่
อยู่ตรงนี่ไหน
เออ
มันน้ำตื้นตอนนั้นน้ำเลิกมันมาอยู่
น่าอยู่ในต้มพุ่นละเอาเถอะ
ให้หามเราไปเอาอยู่อันขวดไม้ได้เป็นกำสองกำมันบ่
เจ้าวะ
เอาอยู่ถุงยางอะดิ
เดี๋ยวก็เอาบอลเดียวสี่หาหน่วยคนได้เนี่ยมันอยู่ในขี้ต้มละหัวได้ขี้ต้มเลยงุ่มน้ำรังอาจจะยังได้อาจจะเป็นงุ่มแบบไรไปไว้ก็ได้
อยู่ทางฟ้านั่นแหละมันหลายกันหมู่
น้องงุ่มไว้เนี่ย
โอ้ยได้ถ้วยหนึ่งนี่แหละโอ้ย
เออซ้ำออนถ้วยนึงกันนะอยาก
เนี่ยงุ่มปั้นกัน
ไอตัวเพื่อนแน่
โอ้
อีแม่ซูมให้ปีนเอาเบิ่งดูปีนทาง
ไม่ขี้เฮงเหมือนกัน
บ้า
กล้องปีนทางกล้อง
บ้าเขามาคอยมาคอย
มวนมวนมา แย่กันเลยเนาะ
เป็นไงงุ่มกับฟืนใหญ่ นะเฮ้ย มันผู้เดียวแล้วเฮ็ดยังบ่ได้ได้อยากมาก็มาบ่ได้ไม่ได้แต่หัวทั้งคอก อีต้นสัตว์
อ๋อจับเต็มกันคือ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
จับจับ
ว้ายโลนึงละ
ข้างหน้าทั้งอย่างที่
เอานะเฮ้ย
จับบูตูดใช่ไหม
ไปตู้บ่ได้ก็ได้เจ้ามาตู้เจ้าลงมาพี่เนาะ
งูบังหนัก อุ้ยงุ่มได้ป้า นี่แหละ กุ้งละเด็กไปละกุ้งคือสิมีกุ้งไว้ปีนี้ มีกุ้งน้ำละ ปีนี้คือสิมีกุ้ง โอ้ล่ะแทบไม่ใหม่ได้นี่ละนี่ดิ น่ะแม่นบ่เด้ อ่ะ มันมีแค่ใบใหม่เน่าพี่
พี่หน่วยไงที่อยู่น้ำเลิกพี่
เจ้าเสียเอาไว้ใส่ไว้ถุงกันเลย บ่อยากให้น้ำเข้า
นะอ่ะ
จอก
จำแล้วหวะ
จำแล้ว
จะงุ่มได้บ่เหรอใช่มี
แม่ข่อยจำ บ่บีบกล้อง
มันขึ้นแดงๆอ่ะนะแม่
โอ้ยตายแล้ว
ว่านั้นมือกล้อง
มืออาชีพนะฮะ
มือกล้องประจำว่าซั่นเด้
มืออาชีพแล้วนะ
มืออาชีพแล้วนะ
อ้าวได้กระปู
เออก็เป็นอย่างขีดห้ายังบ่เห็น แล้วคือหมานแต่พอนี่ น้ำลึกแล้วก็ได้น้ำตื้นแล้วเอา บ่
เอ้าแล้วเราสูงกว่าเส้นเฮา
โอ้ยมันเป็นแต่สีดอกเนาะ
โอ้ตายตายตายสองสามมวย
หอยเน่า
จะเอาที่ เพิ่นเอาไปที่มูลห้อยเนาที่เพิ่นนั่น มันเบิดแล้วก็ที่เอาใส่เป็นกันมา
โอ้มาสิเอานั่นเชียว
นี่โอ้ยเฮียตก
ตอนนี้ก็พากัน เซางมหอยแล้ว เอฟ ซี เนื่องจากว่าตอนเช้าอะนะ บ่ทันได้ตั้งใจสิเซาดอกตอนนั้นน่ะแล้วน้อยไปปีนนั่นก้อนหินบ่นั้น สิเอาอัน โทรศัพท์มาถ่ายคลิปนำแม่ เอฟ ซี บ่อนไหนเนาะบ่จื้อบ่อนนั่นแหละแล้วน้อยปีนแล้วก้อนหินไหลออกแล้วมีงูอยู่ในหั้นแล้วน้อยแล่นเลย พากันขึ้นแบบกระทันหัน กำลังว่าสิเอาโทรศัพท์ลงไปถ่ายอยู่ในน้ำหั้นนะปีนเอานำแม่ แล้ววันนี้ ตัวงูคดอยู่ในหันแล้วน้อยปีนเหลือออกมาแล่นออกมาตกใจสิได้หอยประมาณถ้วยน้อยนึงนี่แหละ พากันเซาละ เดี๋ยวมาถ่ายอัปเดตข่าวให้พี่ซีเบิ่งว่า ได้จากไฮมื้อนี้ บรรยากาศตอนแลงๆแล้วน้อยบ่ได้เกี่ยวมื้อนี้เมื่อวานนี้หันฮอนเกี่ยวได้ไฮนั่นไฮหนึ่งแล้วก็ ตัวนี้เครื่องไฮแล้วมื้อเช้านี้ก็มาต่อตัวนี้แล้วก็ ต่อไฮนั้น อีกไฮหนึ่งก็ ตัวนั้นจะเป็นแบบบ่เอิ้นว่าไฮดอกแบบว่า เขาจะเอาอันเข้าอันนั้นไปย่ายใส่นะ จะมีอยู่เล็กน้อยเกี่ยวกันละประมาณสิบปลายมัดนี่แหละ แล้วก็ไฮนี่ ก็คือแล้ว ต่อไปก็คือไฮนั่นแหละยอมเอาคือเก่า สำเร็จแล้วพี่ซีมื้ออื่นก็มีแต่ว่า อันแดดออกอะ ตาก เพื่อนให้แห้งประมาณ ประมาณวันอังคารพอเพิ่นก็น่าจะมากู้แหละ นี่ นี่น้าสาวเพิ่นก็พากันเกี่ยว ตัวนั้นก็จะเป็นข้าวดอของน้าสาว เกี่ยวแล้วแล้วเบิ่งหล้าน้อยลงงมหอยกินนี่ เล็บมือเป็นจั่งซี้เลย สิพากันกลับบ้านแล้ว นี่ย้อน ย้อนเกี่ยวไร่นี้ถือว่างามเดะ เพิ่นบ่มีหญ้าเกี่ยวง่ายหญ้าบ่หลาย เกี่ยวง่ายดี ขนลุกเมื่อกี้นี่เดะ <laughs> ไปเบิ่งหอยนำกัน พี เอฟ ซี ว่าสิได้ ประมาณใด แต่ความจริงเรางมได้หลายอยู่ละแบ่งให้เพิ่นผู้มาเกี่ยวช่วยนำ ประมาณถ้วยหนึ่ง ประมาณได้สองถ้วยนี่แหละเรางม แบ่งให้เพิ่นถ้วยหนึ่งเราก็เอาไว้ถ้วยหนึ่ง ว่าสิงมต่อแหละเห็น น้องอั่น น้อง งูก่อน พากันเหลือแล่นขึ้นมา นี่เด้สิ แต่ว่าเพิ่นน่าจะบ่ออกมาแล้วอยู่บ่อนนั่นแหละ เหยียบไหลวาบลงแล้วว้าย เป็นแนวนั้น มื้อนี้ไอ้ตาวบ่ได้ไปนาเด้อ เนื่องจากว่า เหยียบฟ้อนข้าวเมื่อวานนี้ <laughs> มาฮอดเรือนเพิ่นก็เครียดบ่ยอมมาใกล้ แต่ว่าหากหน้าตายิ้มอยู่เดะ ต้นตาว ตาวเอ้ย ตาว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  ขังเพิ่นไว้หากะปล่อย ไปเหยียบฟ้อนข้าว น้อยขี่รถจักรมาฮอดก่อนละ อ้ายยังบ่มา
ใช้ ให้รถเขามาได้ เขาจูบนะ
อู้อัน แม่นหยังอันนั้น
กู้
อันนั้นแม่นหยังนะจรวดอะ แม่นบ่พ่อ เพิ่นเอิ้นว่าหยังจรวด
ไอ้พุ่นจรวดยนต์นั่นแหละ
อายพ่นจรวดยนต์
ยนต์นั่นแหละ
ยนต์
ผ่อนควัน บ่ประตูหนนะ
โอ้